ครับหลังจากที่ได้กีตาร์แล้วนะครับมีสายกีตาร์ตั้งสายได้แล้วเรียบร้อยตอนนี้ก็กีตาร์เราก็พร้อมที่จะบรรเลงเป็นเพลงแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเข้าเพลงกันเลยดีกว่านะครับเพลงนี้เพลงจนกว่าฟ้าจะมีเวลานะครับจาก Peacemaker นะครับ ในเพลงก็จะมี chord ทั้งหมดนะครับ 1 2 3 4 5 6 7มีประมาณ7 chord นะครับซึ่งผมจะสอนวิธีดูตาราง chord แล้วก็การจับ chord นะครับ เริ่มกันเลยนะครับที่ตาราง chord ก็ chord แรก chord G นะครับ chord G ดูที่ตาราง chord เลยนะครับก็ ส่วนประกอบแรกที่เราต้องดูเลยก็คือ ตัวเลขข้างล่างนะครับว่า เราจะจับ ว่าตัวเลขนี่คืออะไรความหมายของตัวเลขก็คือเลข1หมายถึงนิ้วชี้นะครับเลข2หมายถึงนิ้วกลางเลข3หมายถึงนิ้วนางเลข4หมายถึงนิ้วก้อยนะครับอย่าง chord G นะครับ chord นี้ดูจากข้างบนเลยก็คือ ขีดแนวนอนข้างบนจะมี สัญลักษณ์กากบาทแล้วก็วงกลมนะครับ คือวงกลมก็คือให้เราดีดสายนั้นนะครับ สัญลักษณ์จะมีทุกๆสายนะครับสำหรับสายที่ไม่มีก็คือเป็นสายที่เรากดนั่นเองก็คือต้องดีดนะครับ chord G เริ่มจากตัวเลขที่2เลข2ก็คือนิ้วกลางนะครับกดที่ สาย6นะครับ ช่องที่3ย้อนกลับไปนิดนึงนะครับการดูตารางข้างล่างที่เป็นขีดๆนี่ก็คือจากซ้ายไปขวาคือซ้ายคือสาย6นะครับไล่ตามลำดับไป5 4 3 2 1คือ เส้นแนวตั้งเส้นที่อยู่ขวาสุดคือสาย1แทนสาย1นะครับส่วนเส้นแนวนอนที่ขีดตัดก็คือเป็น fret บน fingerboard กีตาร์นะครับ แบ่งว่าเป็นช่องไหนช่องไหน โอเค เริ่มกันใหม่นะครับ เลข2คือนิ้วกลางนะครับจับที่ สาย6ช่องที่3นะครับ และเลข1คือนิ้วชี้นะครับจับที่สาย5ช่องที่2แล้วก็สาย3สาย4เนี่ยเป็น เครื่องหมายวงกลมนะครับก็คือปล่อยทิ้งไปเลยนะครับแล้วก็ดีด ส่วน เลข3 2ตัวนั่นคือใช้นิ้วนางนะครับ ทาบอย่างนี้นะครับตามสัญลักษณ์ของตาราง chord ที่บอกแต่จริงๆแล้วเราจะใช้นิ้วก้อยด้วยก็ได้นะครับเป็นการจับที่แบบ ง่ายกว่าการทาบนะครับ ก็จะได้ chord G มาแล้วนะครับ1 chord chord ต่อไปคือ chord E minor นะครับ E minor ง่ายเลย chord นี้ใช้แค่2นิ้วเท่านั้นเองนะครับคือนิ้วกลางนะครับเลข2กดลงไปที่สาย5ช่องที่2นะครับ นี่นะครับแล้วก็นิ้วนางนะครับกดลงไปที่สาย4ช่องที่2เหมือนกันนะครับก็จะได้ chord E minor นะครับ เสียงก็จะเป็นอย่างนี้นะครับต่อมาเป็น chord D นะครับ chord D ใช้ 2 นิ้วเหมือนกันนะครับ ใช้นิ้วชี้แล้วก็นิ้วกลางนะครับ1กับ2ใช้นิ้วชี้เนี่ยทาบเข้าไปที่ ทาบตั้งแต่สาย3นะครับช่องที่2จนถึงสาย1เลยนะครับ ส่วนนิ้วกลางเนี่ยก็กดลงไปที่สาย2ช่องที่3นะครับ แล้วก็มาดูสัญลักษณ์กากบาทกับวงกลมข้างบนก็คือสาย2สายบนนะครับเนี่ยไม่ต้องดีดนะครับเป็นกากบาทเอาไว้ก็คือเราดีดตั้งแต่สายที่4นะครับที่มีสัญลักษณ์วงกลมก็จะเป็น chord D นะครับ ต่อมาเป็น chord C นะครับ chord C ใช้3นิ้วเหมือนเดิมครับ1 2 3เลยเริ่มจากนิ้วที่3นะครับนิ้วนางกดลงไปที่ช่องที่3ของสายที่5นะครับ โน้ต C นั่นเอง นิ้วที่2นิ้วกลางกดลงไปที่ สาย4ช่องที่2นะครับ แล้วก็ สาย3นี่เป็นมีเครื่องหมายวงกลมนะครับก็คือปล่อยทิ้งไว้แล้วก็ดีดตามปกติ ส่วนนิ้วสุดท้ายนิ้วที่1คือนิ้วชี้ก็กดลงไปที่สาย2ช่องที่1นะครับ แล้วก็ดีดตั้งแต่สายที่5ลงมาจนถึงสายที่1นะครับ สายที่6มีกากบาทไว้ก็ไม่ต้องดีดนะครับ เป็น chord C นะครับ ต่อมา chord นี้ เป็น chord ที่น่าจะยากกว่าทุกๆ chord ที่พูดมานะครับเป็น chord B minor นะครับ ดูจากสัญลักษณ์แล้วใช้ทุกนิ้วเลยนะครับ1 2 3 4ดูในตาราง chord เนี่ยเป็น จุดสีดำทาบมาที่ เฟสที่2เลยนะครับที่ช่องที่2ตั้งแต่สาย5นะครับ ใช้นิ้วที่1นะครับ นิ้วชี้นั่นเองนะครับทาบลงไปแล้วก็ นิ้วที่2นะครับ นิ้วที่2คือนิ้วกลางเนี่ยกดลงไปที่สาย2ช่องที่3นะครับ ส่วนนิ้วที่4คือนิ้วก้อยกดลงไปที่สาย4ช่องที่4นะครับ นิ้วนางนิ้วที่3กดลงไปที่สาย5สาย4นะครับ สาย4ของช่องที่4เหมือนกันนะครับ ก็จะได้เป็น chord B minor นะครับ โอเค chord สุดท้ายนะครับ chord A minor ก็ดูจากตาราง chord แล้วกด นิ้วที่2นะครับนิ้วกลางลงไปที่สาย4นะครับช่องที่2นิ้วที่3คือนิ้วนางกดลงไปที่สาย3ช่องที่2นะครับ แล้วก็นิ้วที่1กดลงไปที่สาย2ช่องที่1นะครับ นิ้วชี้ ก็จะได้มาเป็นอย่างนี้นะครับสาย6ไม่ต้องดีดนะครับมีเครื่องหมายกากบาทดีดเฉพาะสายที่เป็น มีเครื่องหมายวงกลมนะครับโอเค เราก็จะได้ chord G นะครับ chord G chord E minor chord D นะครับ แล้วก็ chord C สุดท้ายเป็น chord ยังไม่สุดท้าย chord B minor นะครับ สุดท้ายเป็น chord A minor นะครับ ได้มาทุก chord แล้วนะครับตอนนี้ก็มาเริ่ม เข้าเพลงกันเลยนะครับหลังจากที่เราดูตาราง chord กันเป็นแล้วนะครับ หลังจากที่เรารู้ว่าในเพลงนี้นะครับมี chord อะไรแล้วบ้างนะครับรู้วิธีจับ chord แล้วต่อไปเรามาดูวิธีดีดมือขวากันบ้างนะครับ สำหรับเพลงนี้วิธีดีดมือขวาก็จะหลักๆก็จะมีเป็นวิธีดีดลงดีดขึ้นแล้วก็วิธีตบนะครับจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวผมทำช้าๆให้ดูนะครับ ลงขึ้นตบขึ้นขึ้นตบ ลงขึ้นตบขึ้นขึ้นตบ ลงขึ้นตบขึ้นขึ้นตบประมาณนี้นะครับก็ถ้าเกิดว่าทำให้ใกล้เคียงกับจังหวะเพลงก็จะประมาณนี้นะครับลงขึ้นตบขึ้นขึ้นตบลงขึ้นตบขึ้นขึ้นตบลงขึ้นตบขึ้นขึ้นตบสำหรับคนที่ยังไม่ชินกับวิธีการดีดแบบนี้อาจจะลองจับ chord chord เดียวแล้วก็ลองดีดด้วยวิธีนี้ดูนะครับลงขึ้นตบขึ้นขึ้นตบลงขึ้นตบขึ้นขึ้นตบวิธีการตบก็อาจจะใช้หลังมือนะครับหลังนิ้วนะครับตบลงไปที่สายกีตาร์นะครับเพื่อให้เกิดเสียงบอดเสียงแป๊กอย่างนี้นะครับ ลงขึ้นตบขึ้นขึ้นตบหรือจะใช้วิธีตบอย่างนี้ก็ได้นะครับลงขึ้นตบขึ้นขึ้นตบลงขึ้นตบขึ้นขึ้นตบอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ครับผมวิธีการดีดคร่าวๆของเพลงนี้ก็จะมี ประมาณนี้นะครับ โอเคครับหลังจากที่รู้วิธีจับ chord แล้วนะครับรู้วิธีดีดมือขวาเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราจะมา เรียนรู้วิธีการเล่นเพลงกันนะครับสำหรับเพลงจนกว่าฟ้าจะมีเวลานะครับเพลงนี้จะมีอยู่3ท่อนหลักๆด้วยกันที่เป็น3 pattern นะครับก็คือเป็น3 chord 3แบบ ผมจะแยกแต่ละท่อนเป็นท่อน A B C แล้วกันนะครับท่อน A ก็คือท่อน verse นะครับจะมี chord G นะครับ chord D on F sharp นะครับ จริงๆ chord นี้ในเพลงนี้จะจับเป็น chord D เฉยๆก็ได้นะครับ จับเป็น chord D อย่างนี้เฉยๆก็ได้แต่ถ้าใครอยากได้เสียงที่เหมือนเสียงที่ เหมือนกับในเพลงต้นฉบับก็เพิ่มโน้ต F sharp เข้าไปนะครับด้วยวิธีการจับ นิ้วชี้ที่ สาย6นะครับ ช่องที่2นิ้วกลางที่สาย3ช่องที่2นะครับนิ้วนางอยู่ที่สาย1ช่องที่2เหมือนกันนะครับแล้วก็นิ้วก้อยที่สาย2ช่องที่3นะครับเป็น D on F sharp นะครับโอเค chord ต่อไปนะครับ chord E minor นะครับ chord ต่อไปเป็น chord D นะครับ ต่อไปเป็น C หลังจาก chord C เป็น chord B minor ซึ่งต้อง กดทาบนะครับ ต่อไปเป็น chord A minor นะครับ โอเค เราได้ chord ครบของท่อนนี้แล้วนะครับท่อน A โอเคเรามาลองเล่น เป็น pattern ของท่อนนี้ดูนะครับ ใช้วิธีดีดแบบเดิมนะครับ คือลงขึ้นตบขึ้นขึ้นตบ ลงขึ้นตบขึ้นขึ้นตบ ลงขึ้นตบขึ้นขึ้นตบ อย่างนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองร้องไปด้วยนะครับ จะได้รู้ว่า จะเปลี่ยน chord เมื่อไหร่นะครับ โอเค one two three four ใครๆว่าฟ้าให้คนรักกัน ก็น่าให้ฉันกับเธอชิดใกล้ ทำไมละใจที่ให้เธอไป ไม่เคยถึงเธอสักที โอเค เมื่อกี้ผมข้ามไปหนึ่ง chord นะครับ ก็ ตรงท่อนที่ทำไมละใจนะครับ มันจะมี chord E minor ด้วยนะครับทำไมละใจที่ให้เธอไป ไม่เคยถึงเธอสักที โอเค ประมาณนี้นะครับ ท่อน A2 ก็เป็น pattern เดียวกันนะครับ เป็น pattern แบบท่อน A นะครับ เดี๋ยวผมลองเล่นให้ฟังนะครับ ไม่โทษว่าฟ้าไม่ให้เรารักกัน ไม่โทษอย่างนั้นเพราะว่ามันไม่ดี คงเพราะว่าฟ้าไม่ค่อยจะมีเวลาให้เราผูกพัน โอเค เราก็จะได้ท่อน A เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ วิธีดีดนะครับ ต่อมานะครับท่อน B chord ในท่อน B ก็จะมี chord แรกเลยเป็น chord C นะครับ chord C chord ที่ 2 เป็น B minor นะครับ นี่นะครับ chord ที่ 3 เป็น chord E minor chord ต่อมาเป็น chord A minor นะฮะ A minor chord สุดท้ายเป็น chord D โอเค ผมจะลองดีดคร่าวๆให้ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองร้องให้ฟังดูนะครับ แต่จะนานแค่ไหนและเท่าไรในหัวใจไม่ท้อ โอเค เราก็จะได้ท่อน B มาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ต่อไปท่อนสุดท้ายท่อน C นะครับ คือท่อนฮุกนั่นเองนะครับ ก็จะมี chord แรกเลยคือ chord A minor นะครับ chord ต่อมาเป็น chord D ต่อมาเป็น chord G นะครับ ต่อไปเป็น chord D on F sharp นะครับ หรือจับ chord D ก็ได้นะครับ ต่อไปเป็น chord E minor นะครับ ต่อไปเป็น chord A minor นะครับ chord ต่อไปเป็น chord D และสุดท้ายเป็น chord G นะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองเล่นท่อนฮุกให้ฟังนะครับ ช้าๆนะฮะ จะเก็บใจไว้ เก็บเพื่อรอ ขอรอ รอจนกว่าที่ฟ้าจะมีเวลาให้เรารักกัน เก็บคำว่ารัก ที่ฉันมี ไม่ให้ใคร ตราบนานเท่านาน ไม่เคยหยุดหวังวันไหนสักวันจะให้กับเธอ โอเค เราก็ได้ท่อนฮุกแล้วนะครับ เราได้ครบทุกท่อนแล้วตอนนี้เดี๋ยวเรามาลอง เล่นเพลงเต็มๆกันดูบ้างนะครับ ใครๆว่าฟ้าไม่ให้คนรักกัน ก็น่าให้ฉันกับเธอชิดใกล้ ทำไมละใจที่ให้เธอไป ไม่เคยถึงเธอสักที ไม่โทษว่าฟ้าไม่ให้เรารักกัน ไม่โทษอย่างนั้นเพราะว่ามันไม่ดี คงเพราะว่าฟ้าไม่ค่อยจะมีเวลาให้เราผูกพัน แต่จะนานแค่ไหนและเท่าไรในหัวใจไม่ท้อ จะเก็บใจไว้ เก็บเพื่อรอ ขอรอ รอจนกว่าที่ฟ้าจะมีเวลาให้เรารักกัน เก็บคำว่ารัก ที่ฉันมี ไม่ให้ใคร ตราบนานเท่านาน ไม่เคยหยุดหวังวันไหนสักวัน จะให้กับเธอ ในความอดทนไม่เคยลดไป ในความห่วงใยไม่เคยสิ้นสุด ในความห่วงใยไม่เคยจะหยุด ในใจที่มีแต่รัก แต่จะนานแค่ไหนและเท่าไรในหัวใจไม่ท้อ จะเก็บใจไว้ เก็บเพื่อรอ ขอรอ รอจนกว่าที่ฟ้าจะมีเวลาให้เรารักกัน เก็บคำว่ารัก ที่ฉันมี ไม่ให้ใครตราบนานเท่านาน ไม่เคยหยุดหวังวันไหนสักวัน จะให้กับเธอ